รถ โอ้ ถอยถอย
ข้าวแดงนางไม่กูช่วยเขาดอนมาเนี่ย มาเลยมาเลยตื่นเหมือน
ตื่นเบิด สิไปกวาดให้มันไงเฮ็ดหยังแต่กวาดเที่ยเดียวมาเอง โอ้ยเอาพวกตัวมาตักออกเนี่ย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ วันนี้พามายิงปั๊มวัดกู้เช่นเดิมครับ วิ่งช่วยดอนเมืองนะครับ รอคิวอยู่หลายคันครับ ป๋าพิมพ์ครับป๋าพิมพ์ หนึ่งสองสามสี่ ชั้นห้าครับ วันนี้น่าจะใกล้เคียงสามร้อยคิวครับ สเต็งสามแปดศูนย์ครับ คนสวย หัวหน้าหัวตาฮักแท้ไผสิรู้จักบ้านนี่
เจ้าสิเห็นหน้างามข่อยเนาะ
เปิดไม้สัมภาษณ์ได้เลย
บ่
โอ้ย คิดคักบ้านนี่ไผสิเห็น
<laughs> บ่เห็นดอก หน้าสีดำเนาะ
ย่านยังงาลำ จะคิ้วมาเนี่ย
ร้อยหกสิบนะ
เอ้าเมื่อวานสามร้อยบ่
บ่ล่ะอยู่ไสสิมาฮอดสามอยู่นี่
เท่สองเทือนวะ
แม่น
บวกรถจะคน
สองผู้เล่ผู้หนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งหกศูนย์สองเสร็จแล้วครับ คนกับรถโม่ซ้ำกันเลย
ผมปาก นี่นะนี่จะข้างรถพี่บัตรไปเด้อ
อ่าแทงถอยพิษมานี่ได้ป่ะเนี่ย เดินนาไหลไปละถอยพิษมานี่จอดนี่เลย ไหล ปล่อยมันเลย โอ้ ถอยถอย
ข้าแดงนางได้คุณพ่อถ้าถอนมาเนี่ย มาเลยมาเลยปืนเหมือน
ตื่นเบิด สิไปกวาดให้มันไงเฮ็ดจังละกวาดเที่ยเดียวมาเอง โอ้ยเอาพวกตัวมาตักออกเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าดอนเมืองนะเนี่ย พอถอย พอพอถอย เอียกเอียกเอียก เอียก พอพอ พอ ถอยถอยถอย เลยเลย โอ้ ร้อยเจ็ดสิบครับ ไม่ถึงสองร้อยคิวนะครับ คนยิงอยู่ข้างบนครับ คนบังคับบูมอยู่ข้างบนครับ หมวกขาวครับ ถนอมมาป่ะเนี่ย เอาสลัมเท่าไหร่ สิบสองบ่
น้องเดี๋ยวนี้แปดเส้นแล้ว
บ่ เติมไปที่ล่ะ ฮะ
เพราะมันร่วมกันอยู่ผมมือพ่อมา
บ่
เฮ้ย หาเลย
เอาผู้ใด
เหรียญ
ฮะ
เหรียญ เหรียญละตั้ม
ตอนนี้ก็จอดรอกันครับ ตอนนี้ยื่นไปสุดบูมอยู่ครับไกลอยู่ครับ เดี๋ยวบูมตั้งมาใกล้ๆก็จะเร็วแล้วครับ เพราะช่วงปลายบูมต้องต่ออีกสองท่อนครับ อันนี้โหลดจากดอนเมืองครับ ถนนจากบางบัวทองกับผมครับ เดี๋ยวก็จะเข้าดอนเมืองเลยครับ คันนี้รถรังสิตครับโหลดจากดอนเมืองครับ คันโน้นก็รังสิตครับ เขียวขาวครับเขียวเหลืองครับ ห้าสี่ห้าสองเริ่มยิงแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ยิงต่อคันนี้ครับ ออกบ่อยนะตอนนี้ออกบ่อยนะพี่น้อง ผู้ใดมานางงานเบิดบ่ ฮะชื่อซี่เบิดบ่ เบิด ตะพิมพ์ขึ้นดูสลัมครับ แข็งบ่ แข็งบ่
เรียนน้ำลงไปยังมันได้ เรียนอยู่ว่าสิบเส้นสิบเอ็ดเส้น
อืม อ้าว ยิงแล้วครับถึงรอบคิวเราแล้ว ชั้นห้าครับ สลัมก็อยู่ประมาณ สิบสองถึงสาม เซนครับ หนึ่งนาทีผ่านไปครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงเสียงปั๊มอัดคอนกรีตครับ สองนาทีผ่านไปครับ ตอนนี้ฟังเสียง คอนกรีตในโม่ก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งคิวครับ ใกล้หมดแล้วครับ สามนาทีผ่านไปครับ หมดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ